คืนนี้ก่อนนอน หยุดก่อน อย่าเพิ่งวางอะไรไว้ใต้หมอน ถ้าคุณยังไม่ได้ฟังคลิปนี้ ใต้หมอนของคุณกำลังผลักโชคลาภออกไปทุกคืน คืนนี้ก่อนคุณจะหลับตา ลองมองใต้หมอนของคุณให้ดีๆ มีเพียงมือถือกับความเครียดซุกตัวอยู่ที่นั่น คุณรู้ไหม นั่นคือเหตุผลที่โชคลาภเดินอ้อมคุณไปทุกคืน เสียงโบราณเคยเล่าขานว่า ของที่คุณวางไว้ใต้หมอน คือสิ่งที่คุณจะพาเข้าสู่ความฝัน และความฝันคือประตูแห่งโชคชะตา ถ้าคืนนี้คุณยังนอนกอดความเครียด พรุ่งนี้คุณก็จะตื่นมาพร้อมพลังลบแบบเดิม แต่ถ้าคุณเปลี่ยน แม้แค่เล็กน้อย ลองหาเหรียญแปดเหรียญ ล้างให้สะอาด ตั้งจิตให้มั่นคง และวางมันไว้ใต้หมอนแทน เพราะเลข แปด คือสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งไม่รู้จบ ในขณะที่คุณนอน เหรียญเหล่านั้นจะเปิดประตูพลังงานใหม่ ดึงดูดโอกาส เงินก้อนโต และโชคแบบที่คุณไม่เคยคาดฝัน คืนนี้ลองดูครับ บางทีพรุ่งนี้คุณอาจตื่นขึ้นในชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
พิมพ์ รับ ทรัพย์ แล้วกดติดตาม ถ้าคุณพร้อมเปิดประตูโชคด้วยมือของคุณเอง คืนนี้เลย